Hollywood Game Night Thailand วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6:20 น.ทางช่อง 3 HD แห่งนี้นะครับ และเกมนี้นะบอกเลยว่าตัดสินแล้ว คะแนนสูงถึงข้อละ 5 คะแนน
ขอเป็นกระนอนข้อละพันได้ไหมฮะ กลัวจะไม่ทันฝั่งโน้น
ผมว่าคุณมีสิทธิ์ แต่ยังไงคะแนนต้องฟาดใครอยากได้เครื่องเพชรชุดนี้
ไม่ใช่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 ครับคุณ
นะครับผมวิธีการเล่นคือเกมนี้จะต้องมาทีละ2คนคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเขาแล้วสอดมือมาเล่นแต่มืออย่างเดียวนะครับผมแล้วคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เห็นคำใบ้เพราะฉะนั้นเขาจะเล่นหน้าตาไปอย่างเดียวเลยทีมต้องตอบให้ได้ว่ากำลังใบ้ท่าอะไรอยู่ถ้าตอบถูกได้5คะแนนถูกแบ่งเป็นหมวดหมู่2คน2ทีมคนละหมวดหมู่กัน นะฮะและนี่คือเกมขอมือเธอหน่อย ทีมที่มีคะแนนมากกว่าได้เล่นก่อน ทีมของคุณแบงค์ได้เล่นก่อนครับนำอยู่ 48 2 คนที่จะมาเล่นด้วยกัน ที่จะใบ้ให้ที่นั่งอยู่ตรงโซฟาตอบคือใครกับใครครับ
พี่อิงฟ้าแล้วก็พี่ชาลอต
เชิญทั้งสองท่านมายืนตรงกลางเวทีแห่งนี้ใครจะเป็นคนอยู่ข้างหน้าใครจะอยู่ข้างหลังครับ
ใครก็ได้ใครก็ได้น่ารักทั้งหมดใครก็ได้
มีสองวิธีนะ คนหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกคนหนึ่งสอดมือมา
ใช่
หรือว่าหันหน้าเข้าหากันแล้วก็สอดมือก็ได้
ได้เหรอ
แล้วแต่เลยแล้วแต่อยากเล่นแบบไหนได้หมด
อันแรกดีกว่าอันแรกดีกว่าอันแรกดีกว่า
เดี๋ยว อันนี้
อย่ายุ
อย่ายุอันนี้ใหญ่เลย
ไวด้วยตัวเนี้ยไวด้วยตัวเนี้ย
หมวดหมู่ที่เราจะเล่นกันก็คือหมวดหมู่ประเพณีและเทศกาล เตรียมตัวนะครับประเพณีและเทศกาลเตรียมตัวพร้อมแล้วเริ่ม
สงกรานต์
สงกรานต์ถูกต้อง
ลอยกระทง
ลอยกระทงถูกต้อง
ไหว้พระจันทร์
ไหว้พระจันทร์
ไหว้พระจันทร์ถูกต้อง
ง่ายอ่ะ
ว้าว
แห่นางแมว
แห่นางแมวเฮ้ยยังไงวะเนี่ย
เก่งอ่ะ
ลอยโคม
บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
เก่งอ่ะ
ขว้างขว้าง
นางกวัก
แห่นางแมวไม่ใช่
ข้ามครับ
ผีตะโขน
แห่มังกร
ผีสตู
เทศกาล ฮาโลวีน
ฮาโลวีนถูกต้อง
วิ่งแข่งวิ่ง
มีคำว่าวิ่งครับวิ่งควาย
เก่งอ่ะ
ชักพระเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เกี่ยวนาเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
นา
ขวัญ
ทำ
คำหน้าทำอันนี้ทำอันนี้
ทำท่าแขกอ๋อลงแขก ลงแขกเกี่ยวแขกอะไรวะ
ใช่ใช่
ลงแขกเกี่ยวข้าว
แขกเกี่ยวข้าว
ลงแขกเกี่ยวข้าวมีครับ
เดี๋ยวช่วยกับ อุ้ย
อะไรอ่ะ อะไร
รีดนม
ไหว้
ตะกี้มีอะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ชักผ้าใหญ่
ชักผ้าครับถูกต้อง
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะไอเนี้ยมอนอะไรว่ามอนซ่อนผ้าเดี๋ยวนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
สิงโตเจ้าสิงโต
เชิดสิงโต
เชิดสิงโตถูกต้อง
อุ้ยอุ้มเลยเหรออุ้มพระ
หมดเวลาอุ้มพระทำอะไรต่ออุ้มพระอะไร
อุ้มพระ ดำน้ำ
อุ้มพระดำน้ำครับ
แต่ไม่ทันนะ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาได้ไปทั้งหมด 10 คำ
จ้า
คูณ 5 เท่ากับ 50 บวกของเก่าอีก 48 ตอนนี้เขานำอยู่ 98 คะแนน
ถ้าเราจะชนะเราต้องได้800กว่าคำ800กว่าคำใช่ไหม
ไม่ยากนะ800กว่าคำเอง
ถ้าจะชนะคุณต้องได้ 14
ไม่ยาก
ตะกี้เขาได้ 10 เขายังติดอยู่เลยนะ
โอ้โหไม่ยาก
14 หมวดของคุณคือหมวดผี
ถนัดเลยถนัดเลย
เอาละ
ได้มาแล้ว
สองคนที่จะมาใบ้ขึ้นมาครับเอาให้ชัดนะ
ดูดีๆดูดี
เราต้องการ 14 นะ 14 นะ
โอเค
พร้อมตอบให้ได้เร็วที่สุดพร้อม เริ่ม
พี่ป๋องทานข้าวยังพี่ป๋องทานข้าวยังอ่ะ
กินแล้วค่ะ
แล้ววันนี้กลับบ้านกี่โมงอ่ะ
ข้ามไป
วันนี้กลับบ้านกี่โมงอ่ะพี่ป๋องพี่ป๋องกลับบ้านกี่โมง
ผี ผีงูผีงูผีหมู
โอ๊ย
ผี
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
ผีคอหัก ผีจูออนผีคอขาด
ผีอะไร
ผีหัวขาดผีหัวขาด
ผีหัวขาดได้
ผีปอบผีแยกเขี้ยวผีฟันแดคูล่า
ได้
ผียิงฟัน
ผีปอบ
ปอบอะไรปอบอะไร
ปอบหยิบ
ปอบหยิบได้
พี่ป๋องกลับบ้านกี่โมงอ่ะ
ผีนางรำ
ไม่ใช่
ผีอะไรฮะผีอะไร
ผีนางรำ
ผีอะไรตอนกลางคืน
ผีตอนคืน
ผีอะไรเนี่ยนี่
ผีจีบผีจับผีเสื้อ
ผีเสื้ออะไร
ผีเสื้อราตรี
ได้อ้าวโอเค
ผีอะไร
คำแต่ละคำ
ผีอะไรผีจับผีจีบผีเด็ดทิ้งผีขาด
ผีทำอะไร
ผี
6 โมงเย็น6 โมงเย็นเขาเรียกอะไรตอนช่วง6 โมงเย็น
ผีตาพ่อ
โอ้เป็นข่าวเลยที่พี่ป๋องออก
ผีกระสือ
ผีกระสือได้
เยอะนะเยอะนะ
ผี
นี่ปัดผลปัดผล
ผีชอนผีผมยาว
มาผีผมยาวผมยาวผีอะไรผีอะไรที่อยู่ในต้นกล้วยเอ้า
ผีนาตานี
พ่ออย่าไปดิ
ผีกดหัว
ผีกดหัว
ผีผ้าห่มผีผ้าห่ม
ผีผ้าห่มได้ครับผีผ้าห่มได้ไป
ผีนางรำ
ผีนางรำไป
เฮ้ยสูสีนะ
ผีอะไรผีปิตาผีอะไรผีมัมมี่มัมมี่
มาไม่เอาไป
ผีขับรถ
ไม่ใช่
ผีอะไร
อะไร
ผีขับรถเนี่ย
อยู่บนรถอ่ะ
อยู่บนรถอ่ะ
อยู่บนรถผีอยู่บนรถเหรอแท็กซี่
ผี
ไม่ใช่ไม่ใช่ผี
ข้าม
ข้ามไหม
ข้าม
ผีรถเก๋ง
ผีจีนผีกองกอย
ผีกองกอยเอาไป
ผีท้องกลมผีตาท้องกลม
เยอะนะ
ผีอะไรผีกระหัง
กระหังผมว่ากระหังน่าจะได้ไอ้นี่หายใจก่อยโก้เดี๋ยวตาย เขากำลังลุ้นมากเพราะว่าถ้าเขาได้14คำเขาคือผู้ที่ชนะและน้องฟิล์มก็เข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึง14คุณแบงค์เข้าสู่รอบแจ็คพอตความทุ่มเทของพวกคุณทั้งสองทีมสุดยอดจริงๆครับและทีมของคุณฟิล์มได้ไปทั้งหมด13
โอ้ย
เราชนะนี่ไง
เราชนะ
แสดงว่าคำสุดท้ายไม่ได้ใช่ไหม
สงสัยว่าจะมีบางอันที่ไม่ได้ใช่ไหมมีบางอันที่ไม่ได้เพราะว่าคำสุดท้ายอาจจะไม่ทันนะฮะแพ้ไป 95 ต่อ 98 เท่านั้น
ได้
ไม่เชียร์อย่าไปชมเขาถ้ามันตอบถูกมันจะเร็วกว่านี้เยอะมันจะเร็วกว่านี้เยอะไอ้ผีคอขาดผี
จับหัว
ผีแท็กซี่
มาเยอะเลยอ่ะ
แม่ยานาง
อ่ะน้องพิมครับเชิญทางนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปต่อสู่รอบแจ็คพอตของเราไม่ต้องเสียใจนะครับผมวันนี้คุณไม่ได้กลับไปมือเปล่านะครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็มีความหอมมามอบให้ gift set ออกมาจัสติน นี่เลยครับรับไปเลยนะครับฟิล์มครับนี่คือ Essence Soft Plus นะครับผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มสะอาดหอมนุ่มคุ้มในถุงเดียวนะครับอันนี้มีทั้งแบบชนิดน้ำแล้วก็ชนิดผงด้วยให้ทุกคนในทีมเอากลับไปใช้ได้หมดทุกคนเลย
ครับ
ขอบคุณครับนะฮะอ่ะต่อจากนี้ไปเป็นการเลือกของคุณแบงค์แล้วคุณแบงค์ครับเชิญทางนี้ เลือกหนึ่งคนจากทีมตัวเองเลือกอีกหนึ่งคนจากทีมฝั่งนี้สองคนไปช่วยคุณใบ้กับคำที่ขึ้นมาข้างหลังมันจะเป็นชื่อของคนที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศไทยและทั้งโลกนะครับถ้าขึ้นมาชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลคุณต้องตอบให้ได้เพราะฉะนั้นคนใบ้สำคัญมากคุณจะเลือกใครเป็นคนใบ้คนแรกฟัง
พี่เชียร์ครับ
คุณเชียร์ครับเชิญมายืนที่ผมเลยฮะคุณเชียร์ขึ้นมาแล้วยืนฝั่งนู้นเลยครับคุณเชียร์ครับ เคยได้เขามาถึงก็คือเคยได้สักคนใช่ไหม
ถ้าไม่เคยก็เคยก็ได้
เขาเช็คก่อนเลยและฝั่งนี้ครับหนึ่งคนคุณจะเลือกใคร
พี่โก้ครับ
คุณโก้ครับเชิญมายืนข้างๆคุณเชียร์เลย อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ 100,000 บาทเอาไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
ขอมือเธอหน่อยนะคะ พี่อิงฟ้ากับพี่ชาลอตก็คือเล่นเต็มที่มาก พี่อิงฟ้าคือหน้าท่าทางไปหมดเลย แล้วพี่ชาลอตคือมือสวมมา แล้วช็อตที่เขาหันกอดกันนะแกฉันแบบ ว้ายนี่เหรอ ฉันไม่เคยจิ้นผู้หญิงมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกคือแบบมันน่ารักตะมุตะมีมาก แล้วคือพี่อิงฟ้าเล่นแบบถึงเครื่องมากคือเล่นเต็มที่มาก ก็ขอบคุณลูกทีมด้วยที่แบบโอ้โหเต็มที่กับเกมมากเล่นเหมือนจริงจังกันเวอร์นะคะ ก็นั่นแหละสุดท้ายฉันก็ได้เข้ารอบแจ็คพอตก็อย่าลืมนะคะ ฝากให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ ผีแม่บ้านคนนี้นะคะ เข้ารอบแจ็คพอตไปคว้าเงินแสนมาให้ได้นะคะ